และแขกรับเชิญของเราในวันนี้อดีตเคยเป็นอาชญากร
โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยผม
เจ้า เจ้าอารมณ์ไหม
ผมเป็นคนรักเพื่อน รักความยุติธรรม
ไม่ชอบการเป็นทหารแต่แต่เป็นทหารอ่ะ
อ่าอ่า ถูกบังคับจากพ่อแม่
เขาเขาอ้างว่านะครับเขาอ้างว่าผมเนี่ยเป็นคนจ้างวานฆ่าด้วยราคา สามพัน บาทครับผม
คนเหล่านี้เนี่ย ไม่ชอบให้ใครมาสอนหรอก
เรื่องราวมีขั้นตอนเออของชีวิตของทั้งสองท่านนะฮะ มีขั้นตอนที่พลิกผัน อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเป็นการพลิกผันที่เราจะต้องค่อยๆติดตามลองดูนะฮะเราก็เลยมีชาร์ตตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ตามไปเป็นทีละขั้นตอนนะครับ จากนักโทษสู่นักธรรมได้อย่างไรของคนสองคนนี้เริ่มต้นเล่ากันไปพร้อมๆกันนะฮะ บทที่หนึ่งในชีวิตของทั้งสองท่านนี้จากนักโทษเมื่อก่อนนี้ ชีวิต แรกเริ่ม ชีวิตแรกเริ่มถามคุณอิดก่อน
ค่ะ
ชีวิตแรกเริ่มจริงไหมที่ตะกี้พูดว่าเป็นเป็นลูกคนมีกระตัง
คนรวยเป็นนักเรียนนอก
เป็นนักเรียนนอก
ก็คุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจโรงแรมอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ตัวเองก็ไปเรียน high school ที่ประเทศอังกฤษตั้งแต่อายุ สิบห้า ครับผมเสร็จแล้วก็ไปต่อที่สวิตเซอร์แลนด์เรียนการโรงแรมมาโดยเฉพาะครับผม
อ๋อเพื่อที่จะมาดูแลโรงแรม
ใช่ครับเพื่อที่จะมาดูดูแลโรงแรมครับผม
ที่พิษณุโลกของคุณพ่อโดยพื้นฐานนะเป็นคนยังไงฮะ
ครับผม โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยผม
เจ้า เจ้าอารมณ์ไหม
ผมเป็นคนรักเพื่อน รักความยุติธรรมนะครับแล้วก็เป็นคนที่ เห็นความคิดเห็นของตัวเองเนี่ยถูกที่สุดก็คือกูคับโลกเลย
อืม
เป็น
ครับผมเอาเอาแต่ใจอ่ะพูดง่ายๆ
ยึดตัวเองเป็นใหญ่เอาแต่ใจ
เอาแต่ใจ
ครับผมเอาแต่ใจครับผม
ตัวอ่า อารมณ์ร้อน
อารมณ์ร้อนมาก
อารมณ์ร้าย
ครับผมร้ายรุนแรง
ใช่ไหม รุนแรง
ชอบใช้กำลัง
อ่าอันนี้คือ
โอ้โห
ใครเราไม่ชอบที่จะหาเรื่องใครแต่คุณอย่ามาหาเรื่องเรา
ความคิดของเรา อืม
อืมอืมแล้วเรื่องราวดูสิฮะหน้าตาเป็นหนุ่มหน้ามนอย่างนี้ลูกเศรษฐีมีกระตังนะฮะหนุ่มนักเรียนนอกในที่สุดต้องโทษประหารชีวิตเออ
ค่ะ เป็นไงคะชีวิตแรกเริ่มของพี่ปลาเป็นยังไงคะ
แรกเริ่มเป็นยังไง
ผมไม่ชอบการเป็นทหารผมเป็นทหาร
ไม่ชอบการเป็นทหารแต่แต่เป็นทหารอ่ะ
อ่าอ่า ถูกบังคับจากพ่อแม่
อือฮึได้ยังไงครับ
พ่อแม่บอกว่าให้พี่ปลาเป็น
ให้ผมไป สอบนักเรียนสิบศูนย์สงครามพิเศษรุ่นหนึ่ง
อืม
ปีสองหก
อืม
ผมเรียนไม่เก่ง
อืม
แต่ผมสอบได้ที่หก
นี่
ครับรับทั้งหมดห้าร้อยสิบคน
พี่ปลาทุกอย่างมันดูขัดกันไปหมด
เออ
ใช่
ผมไม่ชอบทหารแต่ผมเป็นทหาร
นี่ เป็นอะไร
ใช่
ผมไม่ชอบเรียนแต่ผมสอบได้ที่หก
หน้าตาดูไม่ออกนะฮะว่าฉลาดนะครับ
ใช่ครับครับ
โทษครับแซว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 เลยครับเกิน
เรา เรา เออเราเราชี้กันเป็นคนๆไป
คนคนเยอะ
นะคะ
เอ่อฮะเอ่อก็ ไปแล้วในที่สุดทำทำอะไรยังไงครับ
ก็ พอเรียนจบ ทางหน่วยก็ส่งผมไป ควบคุมพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อืม
สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ไร่ พื้นที่การฝึก เขตติดต่อระหว่างไทยกับพม่าปีที่ไปก็ได้สองขั้นอีก
โอ้โห
ความชั่วไม่มีความดีปรากฏตลอดผมได้สองขั้น
ไม่มี แน่นอน
นี่
ครับ
เอาเขาเป็นก็จริง
แต่เดี๋ยวจะติดคุกนะฮะเอายัง
ยัง
เอายังไง
พี่อย่าเน้นเรื่องนี้ดิมัน
ยังไง
เออมันเดี๋ยวมัน
จี้เลย
เออ
ครับ
เออโอเคมา
ใจเย็นใจเย็น
โอเคครับโอ
ค่ะ
เอาครับ
เคครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตของสองคนนี้นะฮะเริ่มต้นมาก็ดูดีมากนะครับ
ถูกต้อง
นี่คือจุดชีวิตแรกเริ่ม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าชีวิตดำเนินไปสักพักหนึ่งนี่ครับ จุดพลิกผัน
อืม
จุดจุดพลิกผันนี้เป็นเป็นการพลิกผันที่ค่อนข้าง รุนแรงพลิกจากหน้ามือเป็นหลังเท้า
อืม
จุดพลิกผันนี้อันเนื่องมาจากอะไรครับ
คือตอนนั้นปี สี่สิบ ผมเรียนผมเรียนจบแล้วจากที่สวิตก็ตัดสินใจมา
การโรงแรมจากสวิส
ใช่ครับมาช่วยเพราะว่าปี สี่สิบ เราต้มยำกุ้งถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
โรงแรมใกล้เจ๊งเป็นหนี้มากนะครับเป็นหนี้หลายร้อยล้านเลยทีนี้ก็ตัดสินใจทิ้งงานที่สวิตทั้งที่ได้เงินเดือนเดือนละหลายแสนเลยนะครับก็ตัดสินใจมาช่วยครอบครัวดูเหมือนเป็นดีมากนะครับก็ความจริงก็ดีนะครับก็คือรักครอบครัวกตัญญูเพราะว่านี่คือสิ่งที่เราสอนกันมาครอบครัวจีนเราเน้นกันเรื่องนี้
ครับ ก็ดีอ่ะ
ก็แต่ความที่ว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนเวลามามาบริหารงานเนี่ยผมก็งงว่ามาถึงเอ๊ะกลับกลับมาจากเมืองเมืองนอกนะครับมาเมืองไทยทำไมรายได้อะไรมันไม่เข้าเลยก็ไล่ทีมงานออกไปหมดยกชุดเลยอะไรเงี้ยถามเอเย่นคนนี้มี potential เท่าไหร่ต่อปีมีรายได้เท่าไหร่ลูกค้าเยอะไหมตอบไม่ได้ผมไล่ออก
โอ้โห
ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดนัดนัดนัดลูกน้องตีห้า
นัดไปทำอะไรคะตีห้า
อ้าวมันต้องเตรียม banquet ครับผมงานประชุมเช้าเราต้องจัดอาหารเช้าเตรียมคนลงมาครับผม
มีจัดเลี้ยงมีอะไรต่ออะไรอ่า
นัดตีห้า
นัดตีห้ามาตีห้าห้านาทีโดน
ไล่ออก
มีบางครั้งผมไปลากลากลงมาจากที่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีเตะต่อยอะไรแบบนี้คือเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับแล้วคือเอ๊ะเรานัดกันแล้วนี่นะตีห้า
อืม
ห้านาทีเองคุณอิด
เมื่อก่อนคือห้านาทีของผมตอนที่ผมอยู่เมืองนอกผมจำได้ตอนที่อยู่ที่อังกฤษ ผมไปสายห้านาทีคุณครูไม่ให้เข้าห้อง หลังจากนั้นนะผมบอกตัวเองผมจะไม่สายอีกต่อไป
เราก็เลยเอาเนี่ยมาใช้กับลูกน้องเราด้วย
โอ้โห ใช่ครับแล้วการบริหารงานของเมืองนอกเขาก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดทุกอย่าง
พอมาเจอคนไทยที่ยืดหยุ่นได้
มันไม่ใช่ยืดหยุ่นนะผมว่านะคำว่ายืดหยุ่นกับคำว่าเคารพในหน้าที่มันมันต่างกันนะคุณแพทนะก็จุดพลิกผันเนี่ยก็คือว่าวันหนึ่งผมไปจับรอปอภอที่เขาขโมยไอ้ของจากนักท่องเที่ยวที่มาพักที่โรงแรม
อ่า ก็ไม่ถูกต้อง
แล้วก็ผมก็ทำร้ายร่างกายเขาก่อนที่เขาจะออกถูกให้ไล่ออกไปก็ตบหัวเขาอะไรเขาเตะบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก่อนไล่ออกนี่ตบ พูดแบบภาษาชาวบ้านตบกระบาลก่อน
ใช่
นะฮะกระทืบก่อนเตะก่อน
ใช่ใช่
เรียบร้อยเสร็จไล่ออก
ใช่แล้วก่อนไปเนี่ยอันนี้คนอื่นบอกลูกน้องคนอื่นบอกบอกว่าเขาเขาอาฆาตไว้ว่าสักวันหนึ่งจะเอาเราคืนให้สาสมเลย อ่า
อืมอ้าว
แล้วทีนี้จุดพลิกผันจริงๆก็คือว่า ผู้จัดการโรงแรมได้ถูกยิงตายที่โรงแรมนะครับแล้วก็ไปจับมือปืนได้คนหนึ่งซึ่งมือปืนก็คือรปภคนนี้ที่เราได้เคยทำร้ายร่างกายไว้เนี่ยแล้วเขาก็สารภาพว่าเขาเขาอ้างว่านะครับเขาอ้างว่าผมเนี่ยเป็นคนจ้างวานฆ่าด้วยราคา สามพัน บาทครับผมประมาณนี้แล้วก็ มามีหมายจับอะไรมาหาหาถึงผมแล้วก็ผมก็ต่อสู้คดีประมาณนี้ครับผมนี่คือจุดพลิกผันระหว่างนั้นเนี่ยผมไปติดคุกครั้งแรกเราก็ยังชิวๆอยู่มันไม่ใช่คุกจริงๆมันเป็นคุกในสอนอ
อืม อ๋อ
ครับสิบวันสิบเอ็ดวันระหว่างรอประกันตัว
อ่า อ่า ฝากขัง
ใช่
อ่าเป็นการฝากขัง
ก็โหแต่ว่าช่วงนั้น รุนแรงมากก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากเลยครับลงหนังสือพิมพ์ทุกฉบับนะครับ
อืม
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเรารู้อยู่แก่ใจว่าคดีนี้เราไม่ได้ทำแต่คดีอื่นเราไม่รู้นะแต่คดีนี้คือเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ฆ่า
ไม่ได้ทำ
เราไม่ได้เป็นคนสั่งฆ่า
เราไม่ได้เป็นผู้จ้างวาน
อ่าครับแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันต้องมาเป็นแบบนี้แล้วทำไมรปภคนนี้ถึงต้องมาสารภาพว่าผมเป็นคนจ้างวานฆ่าประมาณนี้
อืมมาซัดทอดอืม
ใช่ครับซักทอดมาเป็นอย่างนี้ ตอนนั้นผมอายุยี่สิบห้าพอดีก็ไปขึ้นศาลพร้อมคุณพ่อนะครับแล้วก็คุณแม่ครับผมก็คือว่าศาลพิพากษาตัดสินประหารชีวิต
เป็นจเพศอืม ศาลชั้นต้นตัดสิน
ศาลชั้นต้นตัดสินปุ๊บเอาเราเข้าเรือนจำทันทีเพราะว่าโทษประหารชีวิตเนี่ยหนึ่งเลยเขาต้องตีตรวนก่อน
ประหารชีวิต
เขาต้องใส่ตรวนที่ข้อเท้าสองเส้นนะครับเพราะว่าอยู่ในระหว่างควบคุมตัวเนี่ยการเราหลบหนีแล้วก็ต้องแฮนด์คัฟเราด้วยต้องใส่กุญแจมือเราด้วยครับผมตอนแรกคือไปเรือนจำกลางจังหวัดพิษณุโลกก่อนแต่ว่าเนื่องจากเรือนจำกลางจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยความมั่นคงไม่จัดว่าสูงสุดของเราโทษประหารชีวิตต้องไปอยู่ในเรือนจำความมั่นคงสูงสุดก็คือบางขวางเขาเรียกว่าเรือนจำที่มีการประหารชีวิตนะครับแล้วก็ควบคุมนักโทษที่มีโทษสูงโทษสูงมีประหารชีวิตห้าสิบปีอย่างนี้ครับผม
โทษประหารชีวิต ชุด ห้าสิบปีขึ้นไปต้องไปอยู่บางขวาง
ใช่ครับ
ยังไงล่ะครับห้าสิบปี
ไปไหนคะ
คุกทหารนะดิ ผมจะต้องไปติดวินัยทหารร้อยยี่สิบวัน
อ่า
ร้อยยี่สิบวัน
เออ วันแรกเปิดประตู ปื๊ดตอนรับคำแรกที่เขาถาม อ่านในเป็นถ้าเป็นพี่
อ่ะ
เป็นพี่เข้าไป
ครับ
พี่วิทยวัฒน์
ครับ
เข้าไปก็จะถามว่า มึงรักดีหรือรักชั่ว
เออรักดีครับ
ถูก
อ่า
ถ้ามึงรักดีมึงไม่ได้เข้ามานี่หรอก
อ้าว
<laughs> อ้าว
ใช่
ตอบผิดดิ
ตอบผิด
นั่นแหละมันก็จะรักดี
เออ ครับ
รักดี
รักดีครับ
หาม
จัว
รักชั่ว
ถามสาว
ถูก
อ่าโอเค
จัวอันเท่าบ้านเลยอะ
โอเขียน
ยังใหญ่เลยมันทำเตรียมไว้ให้แล้ว
โอ
ไป้หามจั่ว
ใช่มึงลากไปลากจนกว่ากูจะเหนื่อย
โอ้ โอ้พี่ไม่ได้ลากอะผมลากเออจนกว่าพี่จะเหนื่อยเออ
ใช่มันก็เออไม่ให้ผมลากไปลากไปจนกว่ามันจะเหนื่อยมันก็ไม่ไหวอะแล้วมันก็มอบพวงมาลัยของฉัน สิบหกข้อไอ้โซ่ล่ามรถไฟอะ
อืม
พี่ก็เห็นไหม
เออนึกภาพออกฮะ
เออหก หกหุ่นหรือแปดหุ่นสิบหกข้อให้ผมแล้วก็ไอ้นี่แปดหุ่นข้อ แล้วก็เชื่อมแล้วก็ลูกบอล
ลูกบอล
ลูกบอลพลาสติกอะใส่ปูน
<laughs>
ลูกบอลขนาดเนี้ยนะข้างในเป็นปูนหมดเลยแล้วก็จะมีโซ่เล็ก ล่ามลูกบอลเนี่ยอยู่ประมาณตั้งยี่สิบเมตรอ่ะให้ผมอุ้มไปด้วยเวลาผมอยู่ข้างในขังผมไป ผมก็ต้องวางลูกบอลไว้ไงแล้วก็ร้อยเอาไปใกล้ๆส้วมแล้วก็วางลูกบอลแล้วก็ร้อยโซ่อ่ะ เออห้ามมีเสียงด้วยนะเพราะมันจะไปรบกวนคนอื่นเขาตื่น
โอ้เออเอออ่ะ
เราก็ต้องค่อยๆวางไปอ่ะแล้วก็เข้าไปเสร็จแล้วก็เก็บโซ่มาปุ๊บแล้วก็อุ้มลูกบอลมานอนเออมันเห็นอันนี้พอมันเห็นผมลำบาก
แล้วค่อยร้อยกลับมาอุ้มไว้ต่อ
จากลูกบอลน่ะก็เอาลูกบอลออก ต่อไปพอผมนอนปุ๊บมันก็ เอาโซ่เอาเหล็กเหล็กเส้นน่ะเหล็กสามหุ่นน่ะร้อยขานี่ ขาตัวกี่คนมันก็ร้อยแล้วมันก็ใส่กุญแจหัวใส่กุญแจท้ายแล้วก็เราก็เตรียมถุงของเราไว้เอง ตรงนั้น เช้ามามันถึงจะปล่อย
อันนี้คือโดนกี่ร้อยยี่สิบวัน
ใช่ โดนทันอย่างนี้ทุกวันอยู่งั้นน่ะ
หลังจากนั้นไปไหนคะ
หลังจากนั้นไอ้ไอ้ ที่เกิดเหตุก็มารับที่บุรีรัมย์มาดิ
โอ้ไปครับ
ไปติดที่นู่นต่อ
ใช่ผมก็ไปสู้คดีที่โน่น
แพทย์อยากรู้พี่ปาพี่ปาสรุปแล้วติดกี่ปี
สิบเอ็ดปีหก
ตัดมา
โอ้จากห้าสิบปีติดสิบเอ็ดปี
ครับอภัยสามลูก
นี่ยก
อันนั้นคือติดครบ
ครับ
แต่แค่ได้อภัยถูกปะคะ
ใช่ใช่
ก็ในที่สุดได้รับอิสรภาพ แต่ปรากฏว่าชีวิตออกมาชีวิตน่าจะดีขึ้นไหมเออเอามาที่อิดก่อนครับ
ชีวิตผมดีอยู่แล้วพูดถึงนะครับ
ครับ
มันก็ ออกมาก็เหมือนเดิมผมก็ทำงานโรงแรมกับคุณพ่อผมเหมือนเดิมนะครับแต่ในใจเราเรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังมีแค้นต้องชำระอยู่เราก็กลับไปติดคุก ความแค้นของเราอยู่เหมือนเดิมอ่ะ ก็
ไปติดคุกความแค้น
ใช่ครับ
นี่ฮะก็คือ
มัน มัน
สวรรค์ในอกนรกในใจอย่างที่ว่า
คือทุกคืนน่ะ แค้นอยู่หลายเดือนมากครับ แค้นแค้นอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่ออกมาเนี่ย ออกออกมาจากคุกเนี่ยแล้วกลางคืนนอนก็เราก็จะรู้สึกว่าเรายังอยู่ในคุกอยู่ ความรู้สึกมันจะฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก
ก็ได้รับอิสรภาพเรียบร้อยมันก็ผ่านพ้นไปแล้วแต่ว่าใจก็ยังไม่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 สงบสักเท่าไหร่
ใช่
นะครับ ทางพี่ปลาล่ะครับ
ออกมาแล้วเป็นคนดีเลยไหมคะ
ดีมากเลยครับ
ทำอะไรต่อเราทำอาชีพอะไรคะพี่ปา
โอ้เหรอ
กลับมาปุ๊บ มา บ้านไม่เหลืออะไรแล้ว ครอบครัวไปหมดแล้ว เมียผมไป โอนสัญชาติไป อังกฤษแล้ว
ไปอังกฤษเลย
เปลี่ยนแล้วเออจบ ได้
สิบเอ็ดปีหกเดือนนะพี่ปา
เออมันมันมันเนาะมันแค่นี้เองมันยังไม่รอเลยอะ
โอ้โหจังสิบเอ็ดปีแค่นี้ไม่รอใครก็จะรอพี่
ทุกวันนี้มันอยู่ดีกินอร่อยเลย
เออโอเค
นั่นแหละแล้วตอนนี้ก็
พอออกมาปุ๊บ
มันไม่เหลืออะไรแล้วก็อืม
ทำอะไรต่อพี่ปา
ก็พี่สาวผมมีกิจการอยู่พวกขายของส่งน้ำแข็งอะไรพวกนี้ไง
เราก็เลยมาทำ
ไม่ไม่ทำ
ก็
มาอยู่ อยู่เฉยๆเพราะสมองมันยังไม่รับอะไรไง
จะบอกทำไม เออเออ
คนออกมาใหม่ๆไหม
เออ
อืมนี่ไงก็คือมีคำว่าแต่ไง
ใช่มัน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 ไม่รับ อันนี้สิ่งที่มันได้รับคือหนึ่งหลานติดยา ผมไม่คุยกับหลานผมเลย ผมคุยกับพี่ว่าใครใครที่ ขายให้
ทำไมพี่ไปทำ
เออผมก็ไปฆ่ามัน
ฮะ
พี่ไปฆ่าคนค้ายาให้หลาน
มันไม่อยู่
โอ้
เอออยู่แต่ลูกน้องมัน
เออ
สิบกว่าคนผมก็มึงเข้าแถวก็ยืนเข้าแถวผมตบหน้ามันนะแล้วก็บอกบอกลูกพี่ผมไว้ว่ากู ตาโคกตูม
เสร็จสับเรียบร้อยลูกพี่กลับมาหาเรา
ได้ข่าว เบามาปุ๊บกลับมาที่ปุ๊บลูกน้องโดนอย่างนี้แล้วอ่ะ มันก็มามอบกับผมเองที่มันทำอย่างนี้มันก็อธิบายว่ากูไม่ฟังมึงหรอกถ้ามึงไม่ขายหลานกูจะติดได้ไง
อืมแล้วสุดท้ายยังไงทำไมพี่ปาถึง
มันก็มากราบขอโทษอะไรทุกอย่างแล้วก็เอายา มาเป็น
ฮะ
แต่เป็นของกำนัน
กำนัน จริงเหรอเอาไปพี่พี่ก็เลย
ใช่ใช่
ก็เลยติดยาตั้งแต่บัดนั้นจนมันอ๋อเหรอไม่นะ
ไม่ติดผมไม่เล่นชีวิตผมไม่เล่นยา
เอามันทำไมพี่
ผมก็ขายอะดิ
เอา
เออ
ขอนมัสการพระอาจารย์ค
นมัสการพระอาจารย์ครับอ่านั่งอยู่
เจริญพร
่ะ
ตรงนี้แล้วเอาละครับ
ขออนุญาตถามพระอาจารย์ตรงๆนะคะ ว่าพระอาจารย์มีวิชาปราบมารอะไรคะถึงได้ปราบมารสองตัวนี้ได้เอ้ยสอง
สองท่านนี้
สองท่านนี้ได้ค่ะ
อ่า
เอาง่ายๆนะ ถ้าเราประมวลโดยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะ คนเหล่านี้ เนี่ย ไม่ชอบให้ใครมาสอนหรอก แล้วที่ผ่านๆมาเนี่ยด้วยพฤติกรรมของเขาเหล่านี้ไปเจอใครที่ไหนก็จะมีแต่คนบอกแนะนำสอนสั่งอย่างนู้นอย่างนี้อยู่แล้วโดยธรรมชาติ แต่ครั้งแรกนะที่มาเจออาตมาเนี่ยนะ อาตมาไม่ได้สอน ไม่ได้แนะนำอะไรโดยเฉพาะทางเนี้ย
อืม
อาตมาทำเนี้ย
อุ้ย อย่างนี้เหรอ
นี่แหละคือพฤติกรรมที่ที่ใช้ นะ
หมายหมายถึงพระอาจารย์ทำอย่างนี้กับกับตัวพระอาจารย์เองแหละ
บางที เราทำตัวเอง
อ๋อให้ให้เขาให้เขาเห็น
ไม่ได้ไปทำเขา ใช่นะเพราะว่าบางทีเนี่ยนะคนบางคนชอบไปทำแต่คนอื่น
อ๋อ
นะ ไม่เคยทำกับตัวเองจะได้สะสมจะได้รู้สึกกับความเจ็บปวดเสียบ้างนะ
โอ้
แล้วโดยธรรมชาติของของของพวกเสือเนี่ยนะมันไม่ชอบให้ใครมาสอนแล้วโดยปกติใครๆก็ไม่ชอบให้ใครมาสอนแต่ใครๆก็ชอบไปสอนใครแล้วใครจะสอนใครได้
โอ้
ตั้งเห็นครั้งแรกแล้วเนี่ยมันเหมือนเราไง มันเหมือนภาพเรากับเขาเนี่ยเป็นตัวเดียวกัน เห็นครั้งแรกปุ๊บมันเหมือนเป็นตัวเดียวกันเราก็ไม่ชอบให้ใครมาสอนพอไม่ใครมาสอนปุ๊บมันรู้สึกว่าอ้วกจะแตกสีสะเอียนหน้าเบื่อหลายคนชอบพูดพูดพูดสอนสอนฟังนะเป็นคนดีนะลูกใจเย็นนะอย่างเงี้ยไม่เอา พอเราเห็นเขาปุ๊บมันเหมือนตัวเรา พอมันมองเขาว่าเหมือนกับตัวเราแล้วเนี่ยท่าทีที่มีต่อกันมันก็จะออกมาอีกแบบหนึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นเนาะเท่านี้ก่อน
อ้าว
ขอเอาอีกทีไหม
อ่า ประโยคต้องต้องต้องอีกทีฮะ
ใครๆก็ไม่ชอบให้ใครมาสอนแต่ใครๆก็ชอบไปสอนใครแล้วใครจะสอนใครได้แล้วโดยความเป็นจริงตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน
ครับ ตัวอย่างที่ดีมีค่า
เราเองยังชอบสไตล์แบบนี้
ฮะก็เลยตีตัวตัวเองให้เขาให้ให้
ใช่ใช่ใช่ ถ้าจำเป็นต้องทำ ไม่ดี ให้ทุกข์ให้โทษอย่าไปทำกับผู้อื่น ให้มาทำกับตัวเองดีกว่า
แล้วจุดไหนครับที่ทั้งสองท่านนี้ยอมรับในเรื่องของธรรมะสอนใจที่จะล้างใจได้ในจุด
อันนี้
ของพระอาจารย์ครับ
เราเนี่ยเป็นแค่เพื่อนเดินทาง พระสงฆ์สาวกเองเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนเดินทางเรามีหน้าที่ธุระนำพาชาวโลกสัตว์โลกนะเข้าไปสู่ธรรมะ เราเองไม่สามารถไปเปลี่ยนใครได้ คนเนี่ยไม่สามารถไปเปลี่ยนคนได้หรอก ธรรมะต่างหาก ที่สามารถให้คนคนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นอาตมาภาพในฐานะเป็นพระสงฆ์สาวกก็ทำหน้าที่รับไม้จากพี่ชายเขารับไม้จากเพื่อนเขานำพาเข้าเขาสู่พระธรรมเหมือนผัดสี่คูณร้อย
อืม
พี่ชายเขาเพื่อนเขาเป็นไม้หนึ่งแล้ว ส่งไม้มาให้อาตมาอาตมาเป็นไม้สอง แล้วอาตมามีมีความสามารถอะไรไม่ใช่ไปผู้พิเศษไปเสกอย่างไงใช่ไหมมันจะเป็นคนดีได้ไงใช่ไหมนะมันเป็นไปไม่ได้ธรรมะต่างหากเรารู้อยู่แก่ใจแล้วจึงนำพาเข้าสู่พระธรรมเป็นไม้สองส่งต่อสู่พระธรรมนั่นเป็นไม้สาม ส่วนเทคนิคกระบวนการวิธีการต่างหากเล่าที่คนเหล่านี้เขาอาจจะรู้สึกว่า ดีนะ เทคนิควิธีการนำเข้าสู่ธรรมต่างหากนะสไตล์การนำเสนอการแนะนำ
ฮะ
อาจจะตรงจริตพูดภาษาชาวบ้านเนาะอาจจะตรงจริต
ครับ อย่างคุณอิฐเนี่ยประทับใจมากต่อคำพูดของพระอาจารย์ ที่บอกว่าถ้าแค้นที่ใจก็ต้องชำระที่ใจไปชำระข้างนอกมันจะหายแค้นเมื่อไหร่กันเล่าประโยคนี้ฮะที่ทำให้รู้สึกเลยอันนี้คือโดนเลยใช่ไหมครับและหลังจากนั้นชีวิตก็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 เริ่มเปลี่ยนฮะแต่สำหรับคุณปลาล่ะครับ
นำมาบวช
อ๋อมาบวช
จากตรงนั้นแต่อย่างที่กล่าวเนี่ยถ้าไม่นำสู่พระธรรม ไม่ได้มีธรรมในใจธรรมไม่ได้ซึมซับในใจยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้อันนี้คือนำเขาเข้ามาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมสุดท้ายก็นำมาบวชพรรษาหนึ่งนี่ก็บวชนะสุดท้ายคือการบวชแล้วก็ปฏิบัติธรรมอาตมาทำหน้าที่ตรงนี้ต่างหากเราฉะนั้นอาตมาภาพเนี่ยไม่ใช่ผู้วิเศษแต่อย่างใด
อืม
เป็นพระธรรมดาองค์หนึ่งคนหนึ่งเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าเรามีหน้าที่ส่งต่อต้องส่งต่อนะ
พอบวชแล้วหนึ่งหนึ่งพรรษาเองนะฮะแค่สามเดือน
หนึ่งพรรษา นี่ก็หนึ่งพรรษา
คุณปลา สามเดือนนี่เปลี่ยนชีวิตเราเยอะไหมครับ
เปลี่ยน วันที่สองเลยเปลี่ยน
วันที่สองเปลี่ยนเลยเหรอ่ะ
ครับ
พอบวชวันที่สองเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงครับ
ครับ เปลี่ยนเพราะผมบวชแต่ตัว ใจผมยังไม่ได้บวช และพระอาจารย์มีคอร์สที่ยุวพุทธศูนย์สองปทุม ก็เอาพระใหม่ไป สิ่งแรกที่ผมได้จาก ญาติโยมคือเขาล้างเท้าให้ผม
อ๋อ
ผมเกิดมาจนยุคปัจจุบันผมก็ไม่เคย
ไม่เคยมีใครมาล้างเท้า
ล้างเท้าให้ผมก่อนขึ้นไปกุฏิพระอาจารย์อะไรวะเนี่ยชีวิต ทำไมมันมีอย่างนี้
คือคนสไตล์โหดๆเสือเนี่ยลึกๆแพ้คุณงามความดีแพ้คนดีที่ผ่านมาไม่ค่อยได้รับการกระทำดีจากชาวโลกจากประชาชน มากกว่าแต่พอมาเจอสิ่งดีเกิดขึ้นตัวเองแล้วเนี่ยมันทนไม่ได้รับไม่ไหวธรรมาก็เป็นถ้าเห็นคนดีคุณงามความดีปุ๊บมันรับไม่ได้รับไม่ไหวถ้าเห็นเจอคนชั่วเจอสิ่งดีปุ๊บบ่อย่านพูดภาษาชาวบ้านนะตายเป็นตายแต่ถ้าเจอคนดีปุ๊บร้องไห้มันมันทนไม่ไหว นี่แหละคือเจอการกระทำดีต่อเขา มันจึงแบบพลิกอย่างนี้เลยพลิกฉะนั้นบางทีเราเราต้องฝากไปกับท่านผู้ชมทั้งปวงเนี่ยบางทีคนเช่นเห็นคนที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยลองทำดีกับเขาดูสิ ที่ผ่านมาคนที่ทำผิดทำพลาดมักจะมีการตำหนิตีด่าแล้วก็เพ่งโทษซ้ำเติม ถึงถึงแม้มีใครซ้ำเติมก็ขอบคุณเขาหน่อยก็ได้นะขอบคุณที่ซ้ำเติมจุดเดิมที่เคยเจ็บ
ขอบคุณที่ซ้ำเติมจุดเดิมที่เคยเจ็บแคปชั่นดีเดี๋ยวหนูจดก่อน
เออจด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 
ขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ
ฮะ